สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อหลักการแนวคิดทฤษฎีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษานะคะ ดิฉันนางสาวสุภาวรรณเกิดแก่คือยงรหัส ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยเนตร ราชคงแก้ว รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ
ให้ทุกคนเข้าไปทำได้เลยนะคะ หัวข้อแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับความหมายของคุณภาพนะคะ คุณภาพหมายถึงลักษณะของสินค้าที่เกิดจากกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะ มีบริการดีที่เหมาะสมกับการใช้งานตามความต้องการและความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ ต่อไปความหมายของคุณภาพการศึกษานะคะ ความหมายของคุณภาพการศึกษาภายในได้แก่คุณภาพของผู้บริหารโรงเรียน คุณภาพของครู คุณภาพด้านอาคารสถานที่สื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ รวมกับองค์ประกอบ และปัจจัยภายนอกด้วยค่ะ การศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ มีเป้าหมายให้คนไทยทุกคนได้รับการศึกษา ได้รับการบริการการศึกษาที่มีคุณภาพทั่วถึง และเท่าเทียมกันด้วย เหตุนี้สถานการณ์สถานศึกษาทุกแห่งพิจารณาคุณภาพการศึกษาเนี่ยออกเป็นสองแนวทางนะคะ หนึ่ง พิจารณาจากตัวผู้เรียนนะคะ พิจารณาจากตัวผู้เรียนเนี่ยก็จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ การคิดวิเคราะห์ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ต่อไปพิจารณาจากวิธีการจัดการศึกษาเนี่ยก็จะมีผู้บริหาร ครู การบริหารจัดการ และปัจจัยที่สนับสนุนต่างๆค่ะ พื้นฐานมาจากการควบคุมที่สำคัญนะคะ ต่อไปแนวคิดนะคะ ก็เกิดจากการพัฒนาการทำงานเพื่อควบคุมคุณภาพการทำงานให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นแนวคิดที่ง่ายไม่ไม่ซับซ้อน สามารถนำไปใช้ได้กับเกือบจะทุกกิจกรรม จึงทำให้เป็นที่รู้จักกันไปอย่างแพร่หลายมากขึ้นทั่วโลก โดยใช้สี่ตัวอักษรหลักนะคะก็คือ พี ดี ซี เอ เป็นแนวคิดการบริหารที่เน้นขั้นตอนการทำงานสี่ขั้นตอน ได้แก่งานค่ะ สองนะคะจะเป็น ขั้นปฏิบัติตามแผนนะคะก็คือ D การจะเป็นการดำเนินการตามแผนที่เรากำหนดไว้ อาจจะมีการกำหนดโครงสร้างที่ได้รับการรองรับจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ สาม ส่วน สอบการปฏิบัติตามแผนก็คือ C ค่ะ เป็นขั้นตอนที่เริ่มเมื่อมีการดำเนินโครงการตามขั้นที่สองนะคะ เราก็ควรจะต้องมีการประเมินผลดำเนินงานว่าเป็นไปตามโครงการที่กำหนดไว้หรือเปล่าค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่สี่ค่ะ ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อเนื่อง เป็นการนำผลประเมินเป็นการนำผลการประเมินที่ได้มาทำการวิเคราะห์เพื่อพัฒนาและก็แก้ไขต่อไปค่ะ ค่ะ ทฤษฎีนะคะก็คือหลักการบริหารแบบคุณภาพกำหนดนโยบายด้านการบริหารคุณภาพให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ จัดตั้งองค์กรหรือคณะบุคคลดำเนินการวางแผนแล้วก็ออกแบบมาตรฐาน วิธีการทำงานค่ะ ค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษานะคะ ก็จะเป็นผู้บริหาร ครูผู้สอน การวางแผน แล้วก็การมีส่วนร่วม เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการศึกษา เพราะสามารถไปใช้กำหนดนโยบายในการส่งเสริมวางแผนคุณภาพด้านผู้เรียนด้วยค่ะ การบริหารที่ปรับกระบวนการดำเนินงานของคณะบุคคลที่ร่วมมือกันมาดำเนินงานแบบแผนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตามบรรลุเป้าหมายค่ะ ซึ่งจะมีองค์ประกอบได้สี่ประการก็คือ หนึ่ง คน สอง เงิน สาม วัสดุ แล้วก็ สี่ วิธีการค่ะ ห้า ค่ะ แนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษานะคะ การจัดการคุณภาพศึกษาให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน และก็สอดคล้องกับความต้องการของบุคคลสังคม มีความสำคัญต่อการพัฒนา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญของการปกครองหน้าที่ในการจัดการการศึกษาตามกฎรัฐธรรม
ค่ะก็คือที่พูดไปทั้งหมดนะคะก็เป็นหลักการแนวคิดทฤษฎีนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพการศึกษานะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะให้ทุกคนเนี่ยทำการสรุปลงในกระดาษนะคะ และจะให้สุ่มออกมานะคะ ออกมาอธิบายนำเสนอนะคะ
ทฤษฎี กำหนดนโยบายด้านบริหารคุณภาพให้ชัดเจน จัดทำคู่มือระบบคุณภาพและสร้างทีมงาน จัดตั้งคณะทำงานเพื่อดำเนินงานในแต่ละด้าน การบริหารจัดการระบบคุณภาพการศึกษา การจัดการการบริหารให้เป็นกระบวนการดำเนินงานของคณะบุคคลที่ร่วมมือกัน มีองค์ประกอบสี่ด้าน หนึ่ง คน สอง เงิน สาม วัสดุ สี่ วิธีการ แนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษา จัดการการศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน และสอดคล้องกับความต้องการของบุคคลและสังคม การจัดการการศึกษาตามกฎหมาย รัฐธรรมนูญในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรับผิดชอบต่อการจัดการการศึกษา
ขอบคุณค่ะ ต่อไปขอ
หลักการแนวคิดทฤษฎีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษา หลักการหลักการสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะ หนึ่ง คุณภาพการศึกษาที่พิจารณาจากตัวผู้เรียน สอง คุณภาพการศึกษาที่พิจารณาจากวิธีการทางการจัดการศึกษา แนวคิดแนวคิดการพัฒนาทางการศึกษามีสี่ประเภทคือ หนึ่ง ขั้นวางแผน สอง ปฏิบัติตามแผน สาม ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน และ สี่ ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อเนื่องค่ะ
ค่ะแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษานะคะ หนึ่ง มีความสำคัญต่อการพัฒนา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญค่ะ สอง องค์กรมีหน้าที่จัดการศึกษาตามกฎหมายของรัฐรัฐธรรมนูญค่ะ ทฤษฎี หลักการบริหารแบบคุณภาพกำหนดนโยบายด้านการบริหารคุณภาพให้ชัดเจน จัดตั้งองค์การหรือคณะบุคคลดำเนินงานวางแผนให้ชัดเจนค่ะ
ค่ะ ต่อไป นะคะ
การจัดการคุณภาพทางการศึกษา หลักการ หลักการที่มาจากพระราชบัญญัติการการพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คือ มีเป้าหมายให้คนไทยทุกคนได้รับ ได้รับการบริการทางการศึกษาที่ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ต่อไปเป็นแนวคิด ใช้หลักการ พี ดี ซี เอ เพราะเป็นแนวคิดที่ง่ายไม่ซับซ้อน ใช้ได้กับทุกกิจกรรม มีสี่ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การวางแผน สอง การปฏิบัติตามแผน สาม การตรวจสอบ สี่ การปรับปรุง พัฒนาแก้ไข ต่อไปเป็นทฤษฎี หลักการบริหารแบบคุณภาพมีการกำหนดนโยบายด้านการบริหารอย่างชัดเจน วาง
และแนวปฏิบัติที่เกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษานะคะ ที่เราได้นำเสนอไปและก็เพื่อนได้ออกมาสรุป สรุปเบื้องต้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เข้าไปในลิงก์เดิมที่ส่งไปในแชทกลุ่มได้เลยค่ะ หวังว่าทุกครั้งนี้ทุกคนจะได้มากกว่าครั้งที่แล้วนะคะ เพราะทุกคนได้สรุปกับทุกคนแล้วค่ะ
อันนี้